อ้างถึงก่อน
เพื่อให้มั่นใจก่อน
ถ้าเขามี
ครับ
ถึงจะดำเนินการต่อ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่มีก็แปลว่าแน่นอนแล้ว
อ่า
อย่าไปรีบการโอนเงินเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีก็โอนได้แล้วครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเสริม <coughs> ประเด็นนี้หน่อยครับ
เอาท่านเสริมมีอะไรเสริมเพิ่มครับเชิญ
คือที่ผ่านมาต้องเรียนว่าแก๊งนี้เนี่ยเขา มีความสามารถในการทำให้คนหลงเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการคำพูดต่างๆเขาจะพูดเหมือนกับว่าเป็นเจ้าที่ของธนาคาร
แน่ครับ ครับ อืม
นะครับเป็นเจ้าที่ของแบงก์ชาติ
ครับ
เป็นเจ้าที่ของ DSI
อืม
เป็นเจ้าที่ของกองปราบ เป็นเจ้าที่ของตำรวจทุกหน่วยเขามีหมดนั้น
ครับ
แล้วพวกนี้เขาฝึกมา
ครับ
เพราะฉะนั้น บางทีเราเห็นใจพี่น้องประชาชนเหมือนกัน
ครับ
นะต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่มีระดับความรู้สูงๆก็ยังโดนหลอกเลยเพราะเขาด้วยความทักษะของแก๊งเขานี้เขานั่น
ทักษะเทคนิคโกงการโกงเขา
สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการป้องกันและแก้ไขได้ดีก็คือ ที่ผ่านมาก็เห็นมีบาง สื่อทำอยู่
ครับ
ก็คือการประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยทีๆนะครับให้เห็นว่า
อืม
มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่พฤติการเขาเป็นอย่างไร
ครับ อื
ทำเหมือนเป็น
ม
demonstration แบบจริงๆเลยก็ได้นะครับให้เห็นว่าก็จะมีการพูดอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนเนี่ย
ครับ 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 หลงเชื่อ
หลงเชื่อแล้วก็เพื่อ
ครับ
เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาประชาชนก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเป็นแก๊งมิจฉาชีพไม่ใช่เป็นเจ้าที่ของรัฐหรือเจ้าที่ของธนาคารจริงๆนะครับ
อืม อ๋อ
คุณจะต้องอาจจะทำเป็น ออกทุกวัน
ครับ
หรืออย่างน้อยเป็นตัววิ่งอะไรเงี้ยนะครับเตือนเพราะว่า
เตือนเพื่อเตือน
ต้องเรียนว่าในแต่ละเดือนเนี่ยผมว่ามูลค่าความเสียหาย
ครับ มหาศาล
ที่โดนหลอกไปผมว่าหลายล้านบาท
อืม
ซึ่ง มันทำเหมือนกับว่าถ้าเราไม่ดำเนินการให้เรื่องนี้ให้จริงจังเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เหมือนพวกนี้ได้ใจด้วยนะครับใช้ความสามารถหลอกเอาเงินไปแล้วเป็นการได้เงินที่จำนวนมากนะครับ
อืม แล้วกับประกันตัวก็ออกไปอีก
ครับครับครับ
หนีอีกหนีกลับอีก
ครับ
คืองี้ตั้งข้อสังเกตนี้เนี่ยท่านรองประสบโชคส่วนใหญ่จะเป็นมาจากไต้หวันมั่งจีนแผ่นดินใหญ่มั่ง
ครับ ครับ
นะครับพรุ่งนี้จะมาแล้วก็มาแล้วก็พอคือจิตใจบางคนนะฮะพอนั่นมาก็บอก ไม่รู้ไม่ชี้มีคนไทยร่วมด้วยแหมรองประสบโชคจะทำมาตรการเด็ดขาดยังไงของคนพวกนี้
คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
แก๊งนี้ มันมีความร่วมกันตั้งแต่คนต่างประเทศนะไม่ว่าจะประเทศจีนประเทศอะไรก็แล้วแต่เพื่อนบ้านเราด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมมือกับคนไทย
อืม ครับ ครับ ครับ
มันเป็นคณะทำงานใหญ่เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
ต้องเรียนว่าอย่างที่ผ่านมาทางสำนักงานแห่งชาติเองก็ได้ไปมีการจับกุมบางครั้งไปจับกุมอย่างในประเทศจีนก็มีเวียดนามก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมนะครับอันนี้เป็นองค์กรอาชญากรรมไม่ใช่อาชญากรรมธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะป้องกันได้ดีก็คือสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเราได้รู้ว่ามีพฤติการของแก๊งนี้เกิดขึ้น
ครับ
ถ้ามีแก๊งนี้อย่าหลงเชื่อแล้วก็พยายามรีบแจ้งข้อมูลข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือพฤติการเนี่ยไปยังเจ้าที่ตำรวจที่สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
191 หรือ 1195 ของตำรวจแห่งชาติหรือสถานีตำรวจครับเพื่อเป็นข้อมูลว่ามีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นครับ
ครับ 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 ครับนิดหนึ่งคุณวิทยาในภาพน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้เนี่ยทำให้คนไทยเราเยอะแยะหมด รักสามัคคีไม่มีแบ่งสีแบ่งฝ่ายสื่อต่างๆก็รักแต่นี้พอผลโพลออกมาเนี่ยเขาหนึ่งทหารอันดับหนึ่งเลยที่มีความรักความผูกพันนะครับตอนนี้อันดับสองก็คือสื่อมวลชนที่มีส่วนสำคัญในการสะท้อนต่างๆหรืออย่างเช่นที่อำเภอ ลาดหลุมแก้วมี หญิงสาวมีลูกคนเด็กๆเล็กๆเป็นมุสลิมร้องขอนมกล่องเดียวสื่อก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับเดินทางไป 8-9 ชั่วโมงสื่อก็ช่วยเข้าไปช่วยเหลือ มองอย่างนี้ไงครับเนี่ย
ผมยังมองเรื่องการประสานงาน
ครับ
ปัญหาการประสานงานการติดต่อประสานงานมีปัญหา
ครับ
โดยเฉพาะองค์กรภาครัฐ
คืออันนี้หนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เขาพูดผ่านรายการบอกว่า โทรไปร้อยๆครั้งก็ไม่ได้ตอบเลยก็เพียงบอกขออนุมัติมันจะไปขออนุมัติหลายคนเขาจะเสียชีวิตอยู่แล้วนี่อย่างนี้ต้องยืดหยุ่นใช่ไหมท่านเป็นไหนครับเป็นสื่อ
อย่างนี้นะครับผมกำลังมองเรื่องที่เคยบอกนะครับว่าปัญหาการแก้ปัญหาวิกฤต น้ำท่วมของชาติในขณะนี้เนี่ย เราจะต้องแก้กันทุกภาคส่วน
ครับ
คืออย่าหวังว่าเราจะต้องพึ่งภาครัฐอย่างเดียว
ครับ
ภาคประชาชนภาคเอกชนเหมือนที่กองปราบ
อืม
โครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนกำลังทำเนี่ยนะ
ครับ ครับ
คือต้องบูรณาการกันทุกภาคส่วน ทุกคนต้องมีส่วนร่วม อย่าคิดว่าตำรวจทหารรัฐบาล ประชาชนคนไทยต้องมีส่วนร่วมครับ ประชาชนเนี่ยมากกว่าข้าราชการเป็นร้อยเท่าพันเท่า ดังนั้นเนี่ยประชาชนต้องมีส่วนร่วม
ครับ
ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมได้แน่นอนฮะ ทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยไงฮะ บางครั้งเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นอยู่ก็คือว่า ติดต่อหน่วยงานราชการแล้วติดต่อไม่ได้ วิธีการต่อมาก็คือพึ่งสื่อ
ครับ
เพื่อให้สื่อเข้าไปช่วย สิ่งหนึ่งที่กำลังบอกว่าผมในฐานะผมเป็นคนสื่อนะ ผมก็มองว่าสื่อก็ไม่ใช่เทวดานะ
ครับครับ
แต่สื่อรู้สึกว่าจะต้องใช้วิธีการของการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้เข้าไปตรงจุดเหล่านั้นมากที่สุด
อ๋อครับ
นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังมองอยู่ในขณะนี้แล้วก็กำลังคุยกับ ทางกองปราบอยู่เหมือนกันว่า เราในฐานะเป็นตำรวจ งานหลักคือการรับข้อมูล รับแจ้งความรับอะไรที่เขาทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราก็เปลี่ยนจากการรับแจ้งความรับข้อมูลความเดือดร้อนของประชาชน
เพื่อมาสื่อต่อไป
เพื่อมาประชาสัมพันธ์หรือนำเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ครับ ครับ
สื่อไม่สามารถทำเองได้
ครับ
สื่อก็ต้องไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ดี
ครับ
ดังนั้นตำรวจต้องมองจุดของความเป็นตำรวจหรือมองจุดของสื่อสื่อก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารนำเสนอรายงานสถานการณ์
ครับ
แต่บางครั้งปัจจุบันเนี่ยสื่ออาจจะเป็นพระเอกก็ได้ในขณะนี้ในการที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ครับ ครับ
อาจจะมีศักยภาพเพราะทุกคน มองว่าสื่อมีศักยภาพในการประสานงาน
ครับ
มากกว่าภาครัฐ
อ่า
แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ กำลังมองผิดแล้ว
ภาครัฐเยอะ
คุณต้องให้ภาครัฐเป็นพระเอก
ครับ
สื่อเป็นตัวเสริมมากกว่า
อ๋อ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐเองอาจจะ งงๆกับการทำงานอยู่บ้าง
ครับครับ
แต่ผมว่าสักพักมันก็ปรับเข้าระบบมันได้
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่คุณสุทินพูดเรื่องกรณีที่ลาดหลุมแก้ว
ครับ
ของสถานีโทรทัศน์อยู่ช่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
ผมจะบอกว่า มันไม่ใช่มีเคสนี้เคสเดียว
อ๋อเยอะเยอะ
มันมีมากมายมหาศาล
ครับ
ในความเดือดร้อนของประชาชนในขณะนี้แต่
อ๋อแต่ที่นำเสนอ
การเป็นสื่อก็ต้องให้ความสำคัญในจุดนั้นๆก่อน
ครับ
เหมือนกับผมหรือรองประสบโชคไปประสบที่ย่านสายไหม
ครับ
ทั้งหมู่บ้าน500คนไม่มีอาหารกินเลย
ครับ
ใน7วันในน้ำท่วม 2-3 เมตร
ครับ
เรือเข้าลำบากมาก
ครับ
แล้วก็รถก็ลำบาก แต่เราก็พยายามบากบั่นเข้าไป
ครับ
สิ่งแรกที่เราได้รับผมจะให้ดูรูปก่อนดีกว่านะฮะ ผมชอบรูปนี้มาก
ครับ
เนี่ยฮะ ความภาคภูมิใจของเราที่เราเข้าไป
ครับ
นี่ฮะ คือการยกมือไหว้เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราตื้นตันใจ
ด้วยความ มีจิตใจ ประทับใจ ครับ
ว่าสิ่งเหล่านี้นี่เขารอความหวังจากเรา
ครับ
ดังนั้น ไม่เฉพาะสื่อหรอกครับทุกคนทำได้หมดเลย
ครับ
คนไทยทั้งประเทศเนี่ยถ้ารวมพลังกันแล้วเนี่ย
ได้หมด
มันทำอะไรได้มากกว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาด้วยซ้ำ
ได้หมด ครับ
นะครับแล้วคำหนึ่งที่บอกว่าเราจะผ่าวิกฤตไปด้วยกันรูปนี้ฮะ
หมายเยี่ยมเลย
พ่อแม่ลูกเนี่ยฮะกอดกันอยู่ในขณะที่น้ำลึกมากๆนะฮะพ่อแม่ลูกเนี่ย
อ๋อ อยากให้กล้องซูมมาใกล้ๆหน่อย
เห็นไหมฮะกอดกันอยู่เนี่ยเราจะผ่าวิกฤตไปด้วยกันเขายังสู้เลย
ครับ
ดังนั้นคนไทยทั้งประเทศต้องสู้เหมือนกัน
ครับ
สู้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยด้วยกันนะฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังบอก ให้ทุกคนพยายามทำในขณะนี้ คือว่าต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น
อืม
เมื่อเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเนี่ยเราถึงจะให้คนอื่นมาช่วยเหลือ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เราจะมาพบกับโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะนำประชาชนที่กำลังทุกข์อยู่เนี่ยกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วและแนวทางในการ
นะฮะ
ดำเนินงานของกิจกรรมต่างๆของกองปราบปรามซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
จากสภาวะเศร ศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ขายตรงจัดหนัก กองทุนดับทุกข์เหยื่อน้ำท่วม ขายตรงพลิกเกมหนีน้ำ เดินสายลุยต่างจังหวัด หวังดึงยอดธุรกิจ เจาะปฏิบัติการปั้นนักขายเลือดใหม่ ค่ายหมอเสง เข็นตำราป้อนความรู้ สู่การสร้างรายได้ตั้งแต่เยาว์วัย แฉเส้นทางอู่กลาง คอนเวิร์ส คปภ.ฉีกตัวโบกมือลา ตั้งตัวเป็นเอกเทศ เจาะกลืนผู้บริหารหนุ่มไฟแรง สุนัยวชิระวราการ แห่งสปาโนเวเตอร์ ค้าปลีก แก้ปมวิกฤตสินค้าขาดแคลน ปรับแผนย้ายฐาน นำเข้าอาหารยอดฮิตรับมือ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิดว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
ครับท่านผู้ชมครับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ อีกโครงการหนึ่งที่เราจะอดพูดถึงไม่ได้ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่นำประชาชนมามีส่วนร่วมในการช่วยงานตำรวจในการที่จะช่วยประสานในการช่วยเหลือร่วมมือกันในการช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในขณะนี้คือโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนซึ่งท่านพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลท่านเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้อยู่ ท่านรองประสบโชคนี้โครงการนี้เนี่ยดำเนินการไปถึงไหนแล้วก็ระหว่างน้ำท่วมเนี่ยนำประชาชนมีส่วนที่จิตอาสามาช่วยผู้ประสบภัยอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ ครับโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนของกองปราบปรามนะครับแนวคิดก็คือกองปราบปรามเนี่ยจะเป็นตัวแทนของกรมการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
และเป็นตัวแทนของสำนักงานแห่งชาติ
ครับ
ในการที่จะเป็นแกนกลางและไปขับเคลื่อนในการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนนะครับในการที่จะไปดำเนินการใน3เรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องแรกก็คือไปร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนนะครับยกอย่างอย่างขณะนี้ชุมชนมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแล้วก็จะไปเรื่องน้ำท่วมนะครับอันที่2ก็จะไปเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการพัฒนาให้กับชุมชน
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับอันที่3ก็จะไปเพิ่มการให้บริการที่ดีกับประชาชนนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไปจัดทำเป็นศูนย์ประสานงานชุมชนขึ้นในแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ประสานงานชุมชนก็จะเป็นที่ทำการของผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนนะครับในการช่วยเหลือ พี่น้องในชุมชน ก็จะเพราะฉะนั้นศูนย์ประสานงานชุมชนก็จะเปรียบเสมือนเป็นศูนย์สะดวกใช้ของภาครัฐในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนรวมทั้งการพัฒนารวมทั้งการให้บริการที่ดีกับชุมชนครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางกองปราบปรามเองเนี่ยเพียงหน่วยเดียวเราคงไม่สามารถทำได้นะครับ
ต้องร่วมมือจากประชาชน
เพียงแต่ว่ากองปราบปรามเนี่ยเรามีเครือข่ายพื้นที่รับผิดชอบในการดำเนินงานเนี่ยทั่วประเทศ
ครับ
นะครับกองปราบปรามก็จะไป บูรณาการทั้งหน่วยงานในสำนักงานชาติเองไม่ว่าจะเป็นของ นครบาลตรวจภูธรต่างๆและหน่วยงานต่างๆนะครับรวมทั้งนอกหน่วยอย่างเช่น กระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษานะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ กองทัพบกนะครับแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องครับณวันนี้เราได้รับความร่วมมือดีมากจากทุกหน่วยงานครับ
ครับ
ที่ผ่านมารวมทั้งปัจจุบันและในอนาคตนะเราก็จะดำเนินการการช่วยเหลือเนี่ยให้ แผ่ไปทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยเราจะจัดลำดับความเร่งด่วนก็จะเอาพื้นที่ที่มีปัญหาในเรื่องของประสบอุทกภัยมากก่อนอย่างเช่น ในรอบกรุงเทพนะครับแล้วก็จังหวัดปริมณฑลครับ
อ๋อ โอเคมันเป็น นี่คุณวิทยาในฐานะเป็นที่ปรึกษาด้วยของกองปราบปราม